29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
แอล ลี่
It's kind of funny that the more we pass time, the more
วันนี้ Ardi มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไปซื้อชูโรส
ซื้อชูโรส
กับโดนัท
กับโดนัทเหรอ โอเค ไม่รู้ว่าหมดยังนะ เรามาค่อนข้างจะเย็นละ ไม่เย็นหรอก บ่าย 2กว่า เขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงอ่ะ ไม่รู้คนจะแย่งกันไหม ลองไปดูนะจ๊ะ
แต่เขาที่มีเยอะมาก
เขามีเยอะ
เพราะเขาทำดีมาก
อ๋อ Ardi เคยกินปะ
เนี่ยเคยกินแค่นี้ที่อยู่ในอีก้า
กินบ่อยแล้ว
ใช่
ในที่สุดเราก็ต้องมารอมาม่า ชมพู่แล้วก็แอลลี่ เข้าไปเดินใน
เราจะไม่ไปร้านสักหน่อยสักอย่างนะเราจะ
ร้านนั้น
ไปกินชูโรส
เราจะไปกินชูโรส เราผู้ชายก็ต้องนั่งรอแบบนี้
ชูโรส เราจะถึงแล้วด้วย
ไปถึงร้านชูโรสแล้วใช่ไหม
ใช่ดู
ไกลมากมองไม่เห็นในกล้อง
ฝนตก
Ardi กินอะไร Ardi กินอะไร
ก็ไม่ต้องเอาไอติ
ชูโรสเหรอ แอลลี่กินอะไร ชูโรส
ชูโรส เรียกชูโรสช็อกโกแลต
ชูโรสนูเทลล่า
ใช่
ช็อกโกแลตนูเทลล่า
The more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too Sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
โอเค thank you.
เดินนะ ดู
อ่ะเอา
ไม่งั้นไม่ได้กินนะเมาทิ้งนะ โอเคไหม
ระวังหกนะหล่นหมดเลยนะเออ
ดิวเป็นดิวที่ดี
อ๋อ อร่อยไหม <laughs> เคี้ยวยากนะดูแล้วเคี้ยวยาก
เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมาถือให้มาถือให้
<laughs>
นี่ถือแล้วดกกล้องเหมือนพี่นี่เห็นไหม
Life lessons come one in a dozen.
พี่ก็ไม่ได้ถือเห็นเหรอ
The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
ใครทำอะไรน้อง
yours.
ปากหนูเป็นไรลูก โอ้ นี่ หลักฐานอยู่นี่ หลักฐาน
มาครับ
ครับลูก
มันนั่งอยู่ในป่า
อ๋อที่ต้นปลอมเหรอ
ต้นปลอมใช่
ต้นปลอมได้ไง
ต้นปลอม
บ้านรู้ได้ไง
วันนี้กูก็ร้องเพลงกันทั้งวันเลย
อ้า
ไม่มีเขาออกหมดแล้ว
วแล้วทำไมต้องปากนี่ดูได้
มันปลอมเหรอเดี๋ยวมันติด
ก็จะดึกได้ เราอยู่ในแมคโดนัลด์อีกแล้ว
แมคโดนัลด์อีกแล้วเหรอ
ใช่
เรามาทำอะไรเนี่ย
ไปกินนิดหน่อยแล้วก็แซ่ไปเที่ยวนิดหน่อย แล้วก็ไปเล่นเล่น
<laughs> เราไปอะไรนะ
แมคโดนัลด์
ไม่ใช่ดิตอนแรกเราไปกินชูโรสมาแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็มากินแมคโดนัลด์ต่อ งงมากมาได้ไงเนี่ย ดู อลิกินแมคโดนัลด์ไหม กินไหม กินอะไร กินอะไรแมคโดนัลด์
ไม่เอานี่ไปเหรอ อ๋อเดี๋ยวกินข้าว
กินอะไร ฮะ <laughs> ไม่ตอบอ่ะ โอ้ปีนอย่างเซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา โอ้โห อุ้ย
อะไรไฟ
High five high five
Du sa gå upp, jag bara ha?
อืม เอออันนี้ทำอะไร เพิ่มฟันให้เหรอลูก
พวกมึงนัดกันไปแล้วกูพูดอะไรไม่ได้
อิ่มแล้ว
<laughs> แล้วไงต่ออิ่มแล้วไงต่อ
เราจะไปที่ บิลลี่
วิลเลจเหรอไปทำอะไร ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ไปซื้อแมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์แล้วก็อยู่แมคโดนัลด์ไปซื้ออะไรอีก
<laughs> ไปซื้อหมู
ไปซื้อหมูกินหมูกระทะตอนเย็น เอาได้กินไหม
อย่า
เอลหมวกเลย
มาซื้อของใช้แรงงานเด็ก <laughs> แอลลี่ให้ป๊าป๊าเข็นหรือเปล่า
แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ดึงอย่างนั้นรถของเล่น
เออ ดึงเหมือนมันเบา ถึงบ้านแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นไง อร่อยไหมวันนี้
จริงครับ
กินอย่างเดียวเลยวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค
คิดว่าจะไปเดินเล่น
อ๋อ ไม่มีอะไรให้เดินเลย
ตอนนี้คิดว่าจะดู ของเล่นเลยหรือว่าหนังสืออะไร
แต่ไม่ได้ไป
ใช่
ไม่ได้แวะ แล้วฝนก็ตกนิดนึงด้วย ไม่รู้ตกทำไม ไป
ภาษาอากาศอีก
โอเค
ให้เดิน
บ๊ายบาย